ได้กินเทดี้อ่ะองเถื่อสบายดีสบายดีสบายคนละครลี่เขาวกินข้งเนี่ยมึงเป็นเรื่องเมื่อแล้วนี่เออแล้วแต่ว่าแตกมึงดอกมึงอย่างเมื่ออย่าเมื่อย่างเมื่อกระยาดอกเนาะพอนี้ฝา่ะนี่อยู่ทางหวานทางเมื่อโอ้เมื่อจะออกลูกเป็นฝา่ะของมึงอีกมันออกแต่ผู้กับผู้มั่นเสียดึงคิดพนตาคาที่คนณมึงหนี้หนะมันส่วงแม่แร่เสียส่วงให้ส่วนโอ้ขนบ่านมึงส่วนมาแถวหน้าไหนอ่ะกับบุเรือเลย ก่อนเบ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์ที่สำคัญก็คือกดซุปเปอร์แั่งให้แน่เด้อทุกคนสบายดีพ <s> ี <st> ่น้องตอนนี้เฮายังอยู่ปากทีกัานั่ง่น่างละถัดนี้มึงสุดตัวเดียวเพื่อนเราเพี่น้องตอนนี้เฮ้ยถามว่ากินเสาสางมือสองมือสามมืออะไรพี่น้องสอง มัอยู่น้ำมกรยพี่น้องกับเพื่อนกเข้าไปเท่าย่นงนรอาบ้านกับเมกับเพื่อนให้เป็นเป็นกเอ็มบีพงะรับแตเอาแม่นี่น้องเนาะไเองไเอกย่างห็นต่น้อยเดียวนาะไหนชาบ้าน่อยนตามันมงเสต้มเป็ดก้อยเป็ดนะกินเรื่อยๆนะกูก็ได้กินเทเรียช่องเถื่อสบายดีสบายดีสบาาวคนะคที่เขากินมากเยก็สิรมอล้วนี่ เออแล้วแต่ว่าแตกมึงดอกมึงเล่้ยมเหมือกเลี้ยเมื่อกระยาดอกเนาะมีฝาดะนี่อยู่ทางหวานทางเหมือกโอ้เลี้ยสองลูกเป็นฝาดะของมึงอีกมันออกแต่ผู้กับผู้มันแต่เศรษฐกิจคนตลาตาที่คนมึงผมได้นามันถ่วงแม่แร่เสี่ยงถ่วงให้ถ่วงให้โอ้คันบานมึงถ่วงมาแถวหน้าไนอ่ะกับโมเลสเลยแถวหน้าคาม

อ่กาตุ้บมาแล้วเนาะเ่มือนาผ่าครองน้ำเปินอีกมือที่้อมที่สเนาะพอมือแต่โดนแหละแักพี่กัะเพื่อนๆเหรอมาอยู่น้ำเงินกินเ้าเหมือนกับ้านกินเ้าขี่เนาะกินเผาบ้าผมกินแต่ได้สินดาและเดียงสินดาเข้าท้งเสียวเนี่ยเออแม่ยุมันบเป็นเข้าแต่มันเป็นสินดาเพ้อกับพวยง่ายคเราอ่าคอยกินเต้าหูได่แล้วเตหนึ่งกันเน่ยคอยให้ตั้งคุให้ัสาวได้กินให้น่าเอง ก็มีก็เลยเราแฟนเจ้าะเนอแฟนก็เจ้าแฟนเจ้าแฟนเจ้าเนี่โอแฟนนั่งอกจ้ะนี่นั่งกินเซวมินุฮะซมินุตนี่นะเอาก้อยในดิบซุกนอซุุกติรากาต้มโอ้มาลายทั้งม่เอียงเลยเสียด้วย ตามพ่นั่งบันว่ามหาทริปวนั่งนั่งที่ว่าชินั่งางกันนะจ๊ะมันเมื่อบอกแม่มันได้แม่มันเป็นเอฟซีคุเดะกินเลยนะไม่ว่าอยายามลูกจะแล้วเดินนี่เดินไม่เสียมากเมื่อเมื่อวานนี่กินดาบมาเนี้กินจุเด้อกินก้อนออกแม่มันได้เฟอร์กับเฟอร์แคมคองข้างนอกเอ่อเฟอร์แคมคองอีกเออมันแพงเนี่ยแต่ไหนแต่เราหกสิบพันกินจนบเบิดแม่เอ้ยเบิังเอาเด้อดอยู่เด้อ น้ำนักลูกนะฮะเป็นนี้จริงฮะกินแต่ของดีได้บ่ไดนแล้วหลายเรื่องนะสิได้เมื่อปลาเป็นหนูกินน้องกระเบิงกู้แน่แม่แร่เหอนตัวนอจนสามาเห็ดกินทางครอบครัวฝ่าเห็ดกินเส่าเพลนแรงกินตะขาังไดรนี่โอ้ตุยกระมูนี่หน้าไข่อยู่ตะโอตะแก่ต้องมาเนาะนี่มันโน่คนละโน่ผีอ่านะกระเบิ่งก่อยเลยตะกอนหนักตัวเมื่อไรสิเป็นหนินหนั เออกับไอโฟนเศร้าตกก่อนนะี่น้ำท่วมดั่งเห็นอะไรได้ไปรวมลัางนะท่วมลังางแค่แต่เข้าเห็ดขั้นกันเจืิญนงี่ทุกคนถ้าไม่หล่นกันเจืิญนี่นะเนี่ยข้าวเห็ดคือขั้นหน้าบอลสก้นนี่แหละขั้นหน้าของใหญ่แล้วเนาะขั้นหล่นมากเลยอีอัน,นอหนึ่งอีกได้ปะค้งหมดค้งห <c oughs> ุดล่ะซูน้นำหล่นเข้ามาแบบนี้มันออกมาได้แล้วระบายประทันค้งอยู่นแหลางแท้เดี๋ยวไปพด้เนาะค้างแทงกินคนข้าง กินขาวกินน้ำนะครับ่อมืปามเนกไปหนาะบอกให้เมื่อหลดเนาะนี่จวันที่สิบคนเราไปดินทวารวดเฮ้ยกูกูสมื่อแต่ว่านี่แล้วกีอาชเบนังเอกก่อนเวลาเกียอยูไงนงเอกง่ามๆเามืประโยชนนักันเขาจะได้อยู่นะเพ่นเนาะโอ้ยฟอฟ้ามึงก็อยากยอกันนั่นแหละอดไดครับเือมม่ือจังอกจับมืก็เห็นล็บขูดข้าศเจ้อลิสาเก็บไปฟัน พวกเราดรกใมคลิปมันบอกเราเรากากม่ปฟังในคลิปบ่าคอนไ่ชังมึงในคลิพเอก่อยเราแบกุซ่าเป็นพันพันบอดีแล้วพันบอดีกงพันนีหโตนี่ยเสียก็นยังว่ากันพันเหม็นปะหนันั่นนะพันเหล็กหุงโตไม่ใเป็นไรกอซ่าบอดีตาคนเลยตายลิปอีกได้โอ้โหสลัโยเนียไปอกันอนถ้าสกินขาวกินหนาเยเนี้ยเบิ้งไม่นเนาะสลัดียซื้อกล่องหายนะ ไปถ่ายคลิปให้เราแล้วมาเที่มเหรอได้เบิกนี่แก้มคองปากเสือเลยพี่น้องห่านก้อยห่านลาบลังมันือต้อเบิ่งเลยครับไปทักทายปะทุกคนตอนนี้ก็มาแล้วโอ้ไม่แย่งอีกเดียวปีงี้ปีงพวงนุ่มมันเออบอกแม่มึงหนิเด้อคนแม่เอ้ยบอกก้อยมันเดี่ยงเคาเลเร่เข่ามือนี้ออกรันเลยแม่นี่ตบห่างโอ้ตุ่มยังมีทานนังการเลเอาเปลือยมันหอนเหมือนเป็นไข่เนาะ ออ,อีก้าหม้อขนาดขมอ,อำนำเลยเสียบม,มั้งเมื่อกัากปนเห็ดก่อนอน,นั่นอืมเจอะไว้ดานทิศเลยก็แล้วกีเด็กินเหมือนโอ้ซองทิฟผลแล้วก่อนิวขาวเนี่ยลายเลยเนาะเสียบได้ยังอ คมขัเดเนาะกินพักเยอะๆคนมีเยอะไม่แห้งพอยมากินตะพักเลยค่ะจะบอกเขาัะกินตะพักกันแล้วกกินข้าวแล้วก็ัมา่ากินพักเสริมบ่แม่นไม่แน่นแม่น ไกงนักกับกับลายย่างนาลายยงลียนี่มาลาไนไก่ง่วงไก่ง่วงอันนั้นมันไก่ง่วงบดินเน่บดินเน่า่จัคเรอบบเอ่ละกระเง้าตบบีมันคือซีเนี่น่าจะดูอ่ะเตัวนีตัวนั้นตัวลิฟตัวลิฟ ขึ้นนี่กัเขาก็มาย้อนจิ่งนี่แหละขึ้นนี่เขาก็มาย้อนจริงนี่แนีะยจะนอนก่อนก็บ่ราอมาส่วนอุจรจอดหัวดูกบ่ได้ที่นั่นเนี่ยเาอดีว่าเป็ดอดี่ปะเนี้ยนี่ไงเนก็ย่องเลยสะลับเลยซะบนโลกเลยละเคยผู้แพนทั่วมากจนมหับเนาะมาไปบางคนจะบอกเรื่ริดก็นอนอยู่ดีอ้าวคกลัวจริงจรอันนี้มาเปลี่นใหม่คนแกเนี่ยเป็หมนมาไป็ุ เน่าปนกับตัวบงแห้งน่องหมค่อยว่าอยู่ไปหมองเขาเริ่เบอเอ้าอย่เปิดห้าแต๊ะงั้งอย่างเสียกัเสียขา่มว่าทำเบื่อไ้ไปบอกใหเปิดหนาวไปก่นามากนี่ะพี่น้องกินข้ากินนาวกันเนาะ เอาซิซื้อกล่องเม่อวานหนึ่งเดียวกีนกาอนก่อนเขาจเสร็จมันเสียดีเนาะขาตุกกดมานนะมันโเปืือยดอกใชานั่งเหือกมั้ยมอ่นี่นะกอจะไเมื่อเดือนไม่นี้เนี่ยกล่องมาเอาเอาตงไปคาบเอาทานเนั่วงบอกเป็นไเข่นเเออจะ้อย

วูซาซตัวเขาโอมเตือเลยค่ะตอนนั้นก็แม่เข่ากันป้าตัวมันยังบูดอเขามากมากี้ตัวอีกเนาะเมย์วันนมันกินต่ออีกเข่าบูดทำใหญ่อีกเหมือนกันกำใหญ่อย่กินเดือดตักนั่ะเดือมาไปตัวใช่ใช่ตัวนั่งนั่งตัวเสียก็ถึงเมื่อปลาเรยกิน เม่รู้มาไหวเนี่ยูกต้องเอาแล้วอยู่บุรยวอออยู่บรียวอยู่สตูดเฮ้ยคนน่อยู่สตูมีหลายคนอยู่เรยงปะความมุ่งมั่มากด่นังแน่ก็ดีใจเนาะดีใจแล้วเว้ยทาข่าวตขาวเนาะดีแล้วอันนี้อยู่บ้านนั่นไงบาหมากันเลย เวทามยังเฮ้ยมึงเป็นยังบ่อเอาบ่อป่านี่เอาบ่อมีเนาะูเอาบ่อป่าถึงตอนไล่หน่กระบหมีบหมีเงียบกิ๊บมาเดี๋ยวเกิดเหตุยังกระโบหมี่เนี่ยจริงดี่้ะอันนี้มาที่เดียวมึงอยู่ไซนี่กูมาปั๊บเซ่ได้เนี่ยกูจะไปนอนนะมึงเด้อบหมีบ่นอนได้เด้อแตงมาเจ้าหน้าที่ป้ามานั่งเถอบอกตาดอนมานั่งเขา ทร้างเกตังที่หาคนเะพอไว้พอดีร่มตลาดแะลึเนะฮเขาคนผู้ตรอครับดเได้ร่ตลาดะผู้นด่เมาหลายบุกบ้าดมตอได้หคนตมัเริ่มแด้แต่โดนใส่ไปยุกได้แตมันสาวเมื่อใส่คิดต้านเออแล้วพ่อเอิน่าหยุดยูนเนาะเอางวนกม้วนได้เว้ยใส่ม่องมเพิ่งใส่ตอนสาวตอนพยายามมากปีกินเนาะเไงไปปะ มาฝากคุณไงไปว่าไปดิไปรไปติไม่มือหกไมมือหรอกบ่หาไหทิหแห้งเอ้้อนเออมือไปมืออื่มือออเ็น่เดียวก็โตาวก็ชมาชีตวหญเนี่ยชีมป้านไดดอกยงอกัรทางเมื่อเหาอากันเย่เแ่เดียบมันต้องไม่เันเลือบ้านะใช่ไหม เตายิงมากคอยอ่านสิทธิใจกินอิ่มเดียวเลยนะตัเวิร์ดสามตบโดเวิร์ดสามน่าจากสิทธิเาจะคุ้มกินจเฉยหวานใส่กล่องเมื่อกินอยู่ใช้ดูจ้ตู้จยากรันี่ทุกคน หลังจากกินขา้นนาวกินน้ำเรียบร้อยนอกกับเนี่ยขทางกันพี่น้องเพระาะว่าข้ามาตุ้นหัวตามลายราือเพราะว่าข้าวผ่าเมื่อพี่น้องท่าน,นพุ่นบนโต๊ะขาก็นจะอยู่เป็นมู่เือคนอีกจยัดมือจัดอะไรเลยพี่น้องเพาราะว่าเพาจะก่นกับผ่าเมื่อเนาะงผ่าเมื่องูเอากล้วยออกก็ให้าตาหน้าเพราะว่ายิ้มรูปไปทางาแบ่งร้านขับมาตามปักแจ้งก็เลย ก็ไื่มาไปอกรถบรรกิมๆหน่อยหนึ่งครับยากชื่อเกหลายร้านนีกร้านมรอยากินเค้กโต๊ะสร้างเต็นเต็นสาเต็นเต็นกันกระลังเดเท้าเนาะหวทากีอยาใส่ที่ิเตี่างามะนันกเรอแนวอะไรไปหรอกก็คือหอวใจหัวท่้าหัวขาดเนาะ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้เสียเงินเนากินเ้ากินหนาเาจะอคอยคนใกินหน้าขอบกขอาใจอคอยไรเนอะใจเสียยงอะไรเนาะย้อดช่วเวลยสุดเท็ตั้งหนาไปเลยเนี่ย้อดก่อนหนึ่งเนาะคือร้านกิน ใา่ตะกิอยูไนเ่อราได้ก็ยันพอแม่ถายไดเรีป่าลุกเป็นอนเสื่อเามาถ่ายชิตเป็ยงเราทำบ้านจกบดึงเท่าอ็ทุกคนกเารมันต้องเงี้ยมันต้องใสขึ้นใสขาครับยังไม่พอกนอจู่แล้วอ่าที่า ตอนนี้เราั่งเดินทางออนโเมืองขนาดสมุนเดี๋ยวนี้ยราแยีกประมาณเนื้ประกโนสิงอนวันมาสเดยวว่าทุกคจะเสี่เห้รไปอยเรื่องอา่ามสี่ซื้อเค้กน่อ มีก้อนหน่อยอยู่เลนี่คุณส่าไกน่งะเฮก้อนหนึงบกีอนดงใสกงเ้ก้อนหนึ่งก้อนแดกกรด้วะเออสีแดงนี่ก็แม่เหรแม่เออเค้กในร้านกินซาหออนบเแล้วเซา ก้อนหนึ่นงเกาซิบหาเพื่นอ,อนกี่ประมาณอยู่ร้อยร้อยบาทจะไปพอกันตอนทางเมื่อไปนะพี่น้องท่งเข้าบ้านบ้าวิกเนาะมามงซื้อเค้กนี่พี่น้องตอนนี้ว่าวสกุลก็หอดื่มเนาะร้านเป็นกระเดียดปลาอยู่มันก็ไม่ไหลปลาพี่น้องเนี่ยเดี๋ยวว่าวสกุลจะไปห้ายำ นี่เค้กเนาะไหนเค้กก like ับสระเปล่าเนาะนเอตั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 นโอ้อสุดเค้กมาบัดดูคนอีดัะตายเลยอ๋อโอ้ร้านขอเป็นยังให้รังคือหักเว้ยเฮ้ยขึ้หฮะเฮ้ยฟูรังกินว่าด้วย ไอ้ตัดมาเค้กเอามาสบายดีป้าลูกเนาะนี่พี่น้องป้ากับไล่เนาะป้าถือกิฟต์พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวป่าทุกคนจะพยายามพ้นต๊ะมันแห้งได้เนาะท่านทวนหน้าเลยพี่น้องงัวเฮ้ยจะได้ได้งัวเฮ้ยนี่เนาะปลาลุกป้อๆขันเพื่งก็กยเป็นมานหน้าอนนี้เพื่นกินเล้วนี่

The bà bạc bà <tKK> đi bà luôn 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 bà đi bà luôn đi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  đi luôn đi luôn ตาบ้างโต๊กตัง,ตง,ตง๊กสิอดินเ็ดืมดินย็ดเห็ไหมพี่นอ่องเ,เ,เลยาอ,เอากลับไปดินปากเซ่ประมาณนู่เมื่อหนึ่งนอกพ้นมดโตเขากับาสดูเป็นมู่เป็นนีกัพี่น้องเพราะว่าช่างนีพ้นกับโต๊ะแห้งมีไฟอุ่วออกนะแจกหน้าใส่ยานชียานยันพี่น้องขอมุกกอบใจอาโกนนะ เป็นเะงอะไก่ลายน่าเจองน่าดีเขียงขาวย่างนามซนะ้อมมือพี่น้องกินเผาหน้าบนนองน้าบนน้องสำหรับกินนี้ว่าทุกคนจะจบไปเรื่องจะมีแหละพี่น,อน,าน,าานอ้องพอกันอนะีพี่หนาเนาะว่าทุกคนก็บผิไป่ให้ไปหน้าพี่น้องห้า,ยามยำตอนยามดีแต่วันนี้เดี๋ยวไปพอกันอีพี่หนาเด้อขอบคุณกับใจที่กลับพี่นบนน,น,าบน,านาาบ๊ายบาย